ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้กับที่ Uttaradit เรากำลังจะไปเที่ยวเขื่อนศิริกิติ์แล้วก็อุทยานป่าสักกัน ก็คือไปตอน บ่ายสองแล้ว ก็คืออากาศคิดว่าน่าจะดีแหละถ้าไปถึงนู่น แต่ก็คิดว่าสวยนะ ไป วาร์ปมาแล้วค่ะ วาร์ปมาอยู่ที่ที่แรกที่เรามาถึงก็คือ อุทยานธรรมชาติต้นสักใหญ่นั่นเองค่ะ ถ้าขับรถมาจากที่บ้านที่ Uttaradit ที่บ้านมิกนะคะก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆด้วย เพราะว่าเส้นทางค่อนข้างไกลมาก แต่ว่าในป่าคือ ธรรมชาติอะเรากำลังจะไปซื้อ ตั๋วแล้วคือตั๋วเข้าก่อน มีแค่ต้นสักต้นเดียวใช่ไหมคะ
อืมมันมีข้างบนอีกมันมีไปเที่ยวอีกไม่รู้
อ๋อ มันไปได้เหรอตอนนี้ เขาไม่ได้ปิดเหรอ
ที่
ข้างบนเขาไปทำอะไรกันบ้างอะ
ไม่รู้เห็นมันมีเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรนะ
ล่องแก่งเหรอ
ทางไปเที่ยวต่อเออ
ทางธรรมชาติ
ใช่ น่าจะมีอีกน่าจะมีอะไรต่อ
ได้เหรอ แล้วเราจะไปปะ ฮะ
หืม
แล้วเราจะไปปะ
ไปดิ
เราบอกว่า แต่งตัวเหมือนเหมือนหนาว ไม่หนาวเท่าไหร่ <laughs> ร้อนแล้วนะตอนเนี้ย เป็นยังไง
หืม
ต้นสักที่
ใหญ่ดี
อยากจะสัมผัสอากาศธรรมชาติโอโซนอะไรอย่างเงี้ยได้ เพราะว่า อุทยานต้นสักใหญ่มันมีคือมันมีต้นสักตรงนี้ อันนี้ นี่ถ่ายกล้องให้หน่อย ให้มันมีต้นสักแค่เนี้ย ต้นใหญ่ขนาดเนี้ย อืม แต่สวยไหมก็สวยนะ มันก็มีสะพานไม้ให้เดินเล่น ที่เป็นวงกลม ประมาณนี้ เราจะไปจะไปขับรถขับรถเล่นขึ้นไปต่อไหม
อืม
โอเค จริงๆเขามีห้องแบบนิทรรศการเป็นจุดๆๆๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แต่ว่า เรามาในช่วงที่เขาปิดปรับปรุงก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้ มันก็จะแบบมีนิทรรศการเป็นไม้เป็นเล่เป็นซุ้มเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เรามาตอนที่เขาปิด
โดดไม่รู้ล้มอ่ะ
ปรับปรุงไปแล้วค่ะ
ฮะ
นี่ค่ะ ห้องนิทรรศการ
โดดไม่รู้ล้มเปล่านะ
เนี่ยจะเป็นโดมแบบนี้
โดดไม่รู้ล้มเปล่า
อืม ก็จะมีให้ดู คือถ้ามาตอนนี้ช่วงนี้ก็จะมีแค่ ต้นสักเมื่อกี้ที่เราไปดูกัน นั่นเองจ้า ซึ่งตกลงทางเมื่อกี้ที่ ขึ้นไปนะคะ ก็คือขึ้นไม่ได้ เพราะว่าจะเป็นทางวนออก แค่นั้น มันไม่ได้มีที่ให้ขึ้นไปเที่ยวต่อได้อะไรอย่างนี้ ก็คือ ออกไปเป็นทางออก ถ้าเราจะไปที่คิดว่าที่จะไปต่อก็คือจะไปเขื่อนศิริกิติ์กัน เพราะว่าเป็นเขื่อนที่ดังของที่นี่เหมือนกันก็คือมันอยู่ใกล้ๆขับรถไป อืมยี่สิบนาทีเองมั้งไปไปเขื่อนกันดีกว่า ถึงเขื่อนศิริกิติ์กันแล้วนะคะแล้วตอนนี้ก็คือคิดว่าจะไปเช่าจักรยานปั่นไปที่สันเขื่อนนั่นเองเพราะเขาบอกว่าสามารถปั่นไปได้ยาวๆเลยก็คือชั่วโมงละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง ไปเช่าจักรยานกันจ้า ได้จักรยานมาแล้ว แต่คิดว่าคือถ้ามาปั่นจักรยานจริงๆนะ น่าจะสักแบบห้าโมงเย็นอะไรเงี้ย มันจะบรรยากาศดีกว่า เพราะอันนี้คือสี่โมงแดดยังร้อนอยู่เลยอ่ะ เนี่ยโอ้พาที่สองเนี่ย ก็ปั่นเล่นชิลๆได้อยู่นะเออนี่อืมสวยอยู่แม่ชมวิวบรรยากาศเนี่ย สวย แต่แนะนำจริงๆว่าห้าโมงเย็นน่าจะดีกว่านี้ เพราะตอนนี้คือแดดยังเปรี้ยงอยู่เลย ฟ้าสวยมากเลยอ่ะ ดูสิ คือตรงนี้ก็จะมี อันนี้เรายกขึ้นมาสูงที่สุดก็คือเป็นสันเขื่อน ถ้าเป็นข้างล่างตรงนู้นเลยก็คือ ก่อนจะขึ้นมามันจะมีโรงไฟฟ้าก่อน ซึ่งเอาเป็นว่าโรงไฟฟ้าเห็นไหมนะถามว่าแดดตอนนี้ร้อนไหม ร้อนมากแม่สี่โมง และตอนนี้เราก็คือถูกทิ้งไปแล้วจ้ะ อยู่คนเดียวคืออีกสองคนนี้ <laughs> ขับนำหน้าไปแล้ว หายไปแล้ว อยู่คนเดียวเลยค่ะตอนนี้โอ้ยรูปสวยจริงตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเอาแวะมาถ่ายรูปดีกว่า นี่อันนี้จะเป็นวิวก็คือโรงไฟฟ้ามองจากสันเขื่อนนี่ ตรงนี้ โรงไฟฟ้า นี่ สันเขื่อนที่เราขี่ขึ้นมา มุมนี้คือถ่ายรูปสวยมาก ตรงนี้เขาถ่ายรูปกันเพราะว่าเห็นเป็นวิวแล้วก็เห็นเขื่อน เห็นต้นไม้ เห็นภูเขาสิไม่ใช่ต้นไม้ ภูเขาอย่างที่เราบอกว่าตรงนี้คือถ่ายรูปสวย เห็นไหม เออมันจะได้วิวแบบ คือถ้าบอกว่าถ้ามาพระอาทิตย์ตกดินนะ จะได้เฟรมประมาณนี้เลยทุกคน สวยมากเด้อ นี่มุมนี้ก็สวยเด้อ นี่อ่ะ เป็นไง เลิศปะเออ นี่พาไปดูมุมนี้ นี่
วันนี้เนี่ย
แนะนำว่าให้อยู่ตรงประมาณนี้นะคะ จะเห็นแบบว่าภูเขาแล้วก็เขื่อนข้างล่าง นั่งถ่ายรูปตรงนี้ แสงอาทิตย์ตกด้วย สวยมาก มาหาทำกัน
อ๋อรีวิวที่โตเกียวโอเค
เป็นไงคะ รูปสวยกันไหมคะ
เออกู
เราจะลง
ดีดีดีรถสวย
เราจะลงไปตรงนี้มันมีสะพานแขวนข้างล่างด้วยอ่ะ จะไป
นี่ต้องไปลงไปข้างล่างเหรอ
เราจะไปถ่ายรูปตรงนั้นกันอีก เราแวะมาทำคอนเทนต์กันแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้คือ เหมือนมาถ่ายแบบแลนด์มาร์คนิดหนึ่ง เราขอจบ vlog ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับ Uttaradit กับ เขื่อนศิริกิติ์แล้วก็ อุทยานธรรมชาติสักต้นใหญ่ มามีเวลาแค่ สองที่เท่านั้น เพราะว่าแต่ละที่ก็คือขับรถไกลค่อนข้างไกลอยู่ ถ้ามาก็คือต้องเผื่อเวลา สำหรับทริปนี้ก็โอเค จบแค่นี้ บาย